TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่ น่าจะเอามาใช้ นะครับ เพื่อนๆที่ทำ YOUTUBER ก็คือตัว ไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนก็มีแบบที่เป็นมีสายกับแบบไร้สายนะครับ คุณภาพก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ทีนี้วิธีการเลือกเนี่ยเราจะต้องดูว่าตัวกล้องที่เราใช้ถ่ายนะครับ เป็นกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายวิดีโอ หรือโทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีแจ็คเสียบที่ไม่เหมือนกัน เราก็จะต้องซื้อให้เหมาะสมด้วย ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ เป็นแบบ 3.5 นะครับ ปลั๊ก 3.5 นะ ก็พอเราได้มาปุ๊บเราก็มาแกะดู นะครับ มันก็จะมีความยาวนะครับ ที่จะต้องพิจารณาว่าความยาวเอายาวเท่าไหร่ดี ถึงจะเหมาะกับเรานะครับ แจ็คเนี้ยเราก็จะไปเสียบกับตัวอุปกรณ์ที่เราใช้ถ่าย ยกตัวอย่างเช่น สมมุติใช้กล้อง ใช้มือถือนะครับ เราก็เสียบเข้ากับตัวมือถือ แล้วส่วนตรงนี้เนี่ยด้านปลายเนี่ยเราก็จะไป เหน็บตัวไมโครโฟนนะฮะ มันก็จะมีที่เหน็บตรงนี้อยู่ เหน็บกับตัวของเราเอง แล้วเราก็พูด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่ห่างจากตัวสินค้า หรืออยู่ห่างจากตัวกล้องมันก็จะไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่า เสียงมันถูก control ผ่านตัวนี้ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอุปกรณ์แบบไร้สายนะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่เราเห็นตามรายการโทรทัศน์เลย นะครับ ก็จะ มีตัวนี้ไมโครโฟนเนี่ยติดไว้ที่ตัวพิธีกรหรือตัวของผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วเขาก็จะมีตัวส่งสัญญาณ วิ่งมาแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวรับก็จะมาเสียบเข้ากับตัวกล้อง นะครับ ก็ ต้องเลือกเอา ราคาก็มีให้เลือกตั้งแต่ 800 ไปจนถึงเป็นหมื่นนะครับ ไอตัวไร้สายอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นการ พูดแบบที่ไม่ได้ใช้เสียบสายนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะลอง เสียบสายนี้นะครับ เข้ากับตัวโทรศัพท์ อันนี้ใช้โทรศัพท์นะครับ เอาไมค์ไว้นี่ก่อน แล้วก็เสียบเข้า 1 2 3 สวัสดีครับ ขณะนี้เนี่ยเสียบเข้าตัว ไมโครโฟนเรียบร้อย แต่ไมโครโฟนยังอยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราจะหยิบไมโครโฟนมาทดสอบนะครับ ระยะห่างของไมโครโฟนตัวนี้คือ 1 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นจะถอยห่าง ตอนนี้อยู่ระยะที่ 1 เมตรนะครับ 50 เซนติเมตร แล้วก็อยู่ใกล้กล้อง เดี๋ยวผมจะลอง ดึงสายออกนะครับ 1 2 3 ดึงสายออก ดึงสายออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะถอยกลับไปที่ ตรงนี้ระยะ 1 เมตร 50 เซนติเมตร ตรงนี้อยู่ใกล้กล้อง นะครับ เดี๋ยวลองเสียบกลับนี่เพื่อนๆก็จะต้องสังเกตดูนะครับว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยที่มันออกมาเนี่ย เป็นยังไง เสียบสายนะครับ 1 2 3ก็เอาสายเนี่ยหนีบไว้ตรงใต้ ตรงคอเสื้อนะครับ เป็น <coughs> เสื้อคอวี แล้วก็จะยืนไกลๆ เราก็จะต้องฟังดูนะครับว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยชัดไหม และมี noise หรือเสียงรบกวนเนี่ยเยอะไหม บางรุ่นเนี่ยนะครับก็จะมี ระบบตัดเสียงออกไปให้ หรือไมค์บางรุ่นเนี่ยก็จะเป็นไมค์ที่ประเภท เราอยู่ไกลๆพอพูดปุ๊บมันก็จะดูดเสียงเราเข้ามาที่ตัวไมค์เหมือนอยู่ใกล้ได้ อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็แล้วแต่บัดเจ็ตว่าเราต้องการใช้คุณภาพแค่ไหนนะครับ ลองไปซื้อมาทดลองเล่นกันดูนะครับ ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองไม่แพงมากนะครับ เอามาเล่นได้สนุกๆนะครับ คุณภาพก็ลองทดสอบดู หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ